สวัสดีค่ะอยู่ที่ช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะเราก็จะมา เลี้ยงแม่ย่านางกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเคลื่อนย้ายรถเข้าที่ที่จะไหว้นะคะทุกคน โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ได้เคลื่อนย้ายรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ
ใครมีโทรศัพท์ตีเล็มๆถ่ายเหรอ
เดี๋ยวเราก็จะให้ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้พ่อเลี้ยงกำลัง ไต่ขึ้นซ้ายขึ้นไปถ่ายรูปนะคะทุกคน
เออ มันมืดไปอย่างว่า
นี่นะคะ
เนาะ
แม่เลี้ยงเรา
อะไรคะ มันย้อนแสงจ้ะ
<laughs> นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของลานดินลานหิน
เออย้อนแสงเนาะ
นะคะ ของบริษัท PD นะคะทุกคน
นั่งมาถ่ายตรงนี้น้องเดี๋ยวนี้น้องงาม
นี่บรรยากาศรอบๆ รถก็มีหลายคันเลยนะที่นี่ก็ธีมสีเขียวนะทุกคนรถ อันนี้ก็กำลังจุดธูป ไหว้แม่ย่านางนะคะทุกคน ก็ติดยากนิดนึงลมแรงนะคะทุกคน
มันมืดอะป้อ
อยู่ฝั่งนี้กับอยู่ตรงนี้กับลูก
ถ้าทางนี้มันจะสว่างแต่ทางนี้มืดไง ป้อมาเลย สองเท่าผู้ยิงใหญ่อะ ลูกผมลูกว่ะเออว่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการไหว้นะคะทุกคน ทุกคนก็จะมารวมตัวกันแล้วก็ไหว้นะคะ ไหว้แม่ย่านางรถนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะพิธีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ถ่ายรูปรวมกันนะคะ สำหรับในการไหว้นะคะก็จะมีหัวหมู ขาหมู แล้วก็จะมีเครื่องคาวหวานเป็นพวกผลไม้นะคะทุกคน
เอา น้องนี่เปิ้นได้ฉลามหรือยัง
แล้วก็มีพวกน้ำเปล่าน้ำอัดลมนะคะ
เปิ้นมาได้ฉลามมาฉลามมาแจกเปิ้น
ในการทำพิธีของเรานะคะ ก็จะมี รถที่ร่วมนะคะ ก็จะมีรถตักนะคะ แล้วก็รถ หัวพ่วงนะคะ หัวลาก หัวลาก หัวลากนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นสีเขียว ต่อมาก็จะเป็น รถพ่วง10ล้อนะคะทุกคน ก็จะเป็นลายมังกรนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะ เป็นของ Isuzu นะคะ ส่วนของนี้ก็จะเป็นของ Isuzu โอเค นี่นะคะดูด้านหน้า ส่วนคันนู้นก็จะเป็น เขียวชมพูนะคะทุกคน ก็เป็นเขียวชมพู10ล้อพ่วงนะคะทุกคน นี่สวยงามใช่ไหมล่ะ ส่วนนั้นนะคะก็จะเป็นไฮไลท์เลยนะคะทุกคนก็จะเป็น หกล้อพ่วง นี่แล้วก็จะมีตัว ลูกด้วยนะคะทุกคน หกล้อพ่วง นี่มีตัวลูกด้วยนะ เป็นไงล่ะ <laughs> สุดยอดเลยไม่เหมือนใครนะคะทุกคน ไว้ขนดินขนหิน อันนี้ก็จะเป็นรถไถนะคะทุกคนแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น หกล้อธรรมดานะคะแล้วก็ ลืมบอกไปว่าอันนี้รถตักนะคะรถตักก็จะมีทั้งคันเล็กแล้วก็คันใหญ่นะคะอันนี้ก็จะเป็นคันใหญ่ คันเล็กก็ เมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็ จะมี รถ กระบะนะคะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะคะทุกคน มีหลายยี่ห้อเลยนะคะก็เป็นของทุกๆคนนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมทั้งหมดนะคะที่เป็นรถนะคะ นี่นะคะ